ตอนนี้ครับก็มาอยู่เขาเรียกว่าอะไรนะ เขตรอยต่อจังหวัดนะครับสองจังหวัดระหว่างจังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง นี่ผมก็จะเดินขึ้นมาที่จุดชมวิวกิ่วฝิ่นนะครับอ่าขึ้นบันไดนี้นะครับ ทางเดินลุ่มลื่นครับ อากาศเย็นสบายครับ ก็เดินชิวๆครับ สองร้อย เมตร ที่นี่เขาก็ไม่อนุญาตให้กางเต็นท์นะครับเขาเขียนว่า ห้ามกางเต็นท์บริเวณนี้ได้มาแค่ชมวิวครับ ผมไม่แน่ใจว่าชมพระอาทิตย์ตกหรือพระอาทิตย์ขึ้น อยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนครับ ฝั่งเชียงใหม่ กิ่วฝิ่น ก็ดูบรรยากาศรอบๆครับเนี่ยเห็นนะ ก็จะเห็นวิวภูเขา สวยนี่ฮะก็จะเป็นจุดชมวิวนะ ตอนนี้ ก็ แดดแรงครับ แต่ก็รู้สึกยังรู้สึกว่าเย็นสบายอยู่ เวลามีลมมาปะทะนะ ไอเย็นจากป่านี้มาเลย มาก่อนเวลาไปนิดนึง <laughs>